สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มโอหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้ส้มโอมีส่งมอบรถ NISSAN KICKS รุ่นท็อปสุดเป็นตัว AUTECH นะคะ สีเทายอดฮิตเลย เรามี item ลับสุดพิเศษด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังอธิบายตัวรถโดย product อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าทำไมถึงซื้อรถ NISSAN KICKS คันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเจ้าของรถนะคะ พี่วิทย์แล้วก็คุณนีมนะคะ วันนี้ส้มจะถามความรู้สึกนะคะว่า เป็นยังไงบ้างคะมารับรถความรู้สึกวันนี้
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ดีใจค่ะ
รถถูกใจไหม
ถูกใจอยู่แล้วค่ะ
ถูกใจเลยถูกใจเลย
ใช
ถูกใจเลยนะคะวันนั้นที่เราเจอกันอยู่ที่เซ็นทรัลบูธเซ็นทรัลเวสเกตเนาะ
่
ใช่
ค่ะ
ขอถามความรู้สึกหน่อยว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถ NISSAN KICKS e-Power คันนี้
เดิมทีก็ชอบนิสสันอยู่แล้วอืม
ชอบอยู่แล้วดีไซน์สวยครบ่
ใช
เนาะโอเค
มัน perfect ทุกอย่าง
perfect ทุกอย่างขอบคุณมากเลยนะคะ
เออ
แล้วในเรื่องของการบริการส้มเป็นยังไงบ้างคะมีไหม
โอ้เต็มที่เลยดีบริการเต็มที่
ดีค่ะเต็มที่เลย ค่ะ <chuckles> ดีดี
เต็ม 10ไหมคะ5 คะแนนโอ้ย
เต็มสิบ เต็มสิบเลย
อืมค่ะ <chuckles>
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ส้มขอขอบคุณนะคะ ที่ให้ส้มดูแลเคสจนจบเนาะเอ้ยขอถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอกสารยุ่งยากไหมไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะ
ก็มันมีวันหยุดด้วยอะไรด้วยมันก็เลยนานนิดนึง
อืม ก็เลยนานหน่อยช้าหน่อย
นึงติดตรงวันหยุดพอดีเนาะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีจนรับรถสวยๆแบบนี้เลย
อ่า
โอเคค่ะงั้นก็ถ้าฝากแนะนำเชิญชวนให้หน่อยค่ะว่ามาซื้อรถกับส้มยังไง เอาพูดแบบง่ายๆ
อืม สะดวกค่ะแล้วก็ ไม่มีเรื่องยุ่งยากอะไรแบบ
มาซื้อรถกับส้มเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สบายสบาย ใช่ สบายสบาย
โอเคงั้นขอบคุณนะคะ สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย